พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่หนึ่งพฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณลิน ดานิเอล ในหัวข้อเรื่อง ทุกฤดูกาล และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สาม ข้อหนึ่ง มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ คุณลินดานิเอลส์เป็นพยานว่า
เมื่อจินนี่เพื่อนของดิฉัน มาเยี่ยมดิฉันที่รัฐนิวอิงแลนด์ เธอมีความสุขกับใบไม้เปลี่ยนสี เธอไม่เคยได้สัมผัสกับใบไม้ที่มีเฉดสีสดใส ทั้งสีแดง สีเหลือง และสีส้มเช่นนี้มาก่อน ใบเมเปิลบริเวณหนองน้ำที่มีสีสดใส ดึงดูดสายตาของเธอเป็นพิเศษ ดังนั้น เธอจึงเก็บใบเมเปิลไว้ สองถึงสาม ใบ และตากแดดให้แห้ง เพื่อให้นักเรียนที่เธอสอนดูตอนกลับ ในขณะที่จินนี่ชื่นชมสีสันที่งดงาม ว่าเป็นของขวัญอันล้ำค่าจากพระเจ้า แต่ดิฉันกลับมีการตอบสนองที่แตกต่างจากเธอ เมื่อดิฉันคิดถึงความงามของฤดูใบไม้ร่วง ดิฉันจะให้ความสนใจไปที่ฤดูที่ตามมามากกว่า นั่นคือฤดูหนาว ในที่ที่ดิฉันอาศัยอยู่ ฤดูหนาวมักมาพร้อมกับลมแรง น้ำแข็ง และพายุหิมะ ที่ทำให้มีหิมะสะสมสูงมากกว่าหนึ่งฟุต แทนที่ดิฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับฤดูกาลปัจจุบัน ดิฉันกลับใช้หัวใจและสายตาจดจ่ออยู่กับฤดูกาลถัดไปมากกว่า พระคัมภีร์วันนี้เตือนเราว่า ฤดูกาลแต่ละฤดูที่เปลี่ยนไป มีค่าและมีจุดมุ่งหมายในสายพระเนตรของพระเจ้า ฤดูกาลอาจเป็นฤดูกาลทางกายภาพ เช่นเดียวกับฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว หรือฤดูกาลสามารถเป็นฤดูกาลทางฝ่ายวิญญาณ ที่อธิบายไว้ในพระคัมภีร์ปัญญาจารย์ก็ได้ แต่ละฤดูกาลมีคุณค่าในตัวเอง และนำพาสัมผัสอันอ่อนโยนของพระเจ้ามา ไม่ว่าเราจะอยู่ในฤดูกาลใด ขอให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และตระหนักถึงการทรงสถิตและความรักของพระองค์เสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงสถิตอยู่ในทุกฤดูกาล และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของชีวิต ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับแต่ละฤดูกาล ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายหยุดพักอยู่กับปัจจุบัน และให้ความสำคัญต่อพระองค์ในวันนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ